ตอนนี้ก็
เคมีแบบ
หลายคนชมว่าหล่อทุกฉาก
ก็ได้เห็นกระแสแล้วหมายถึงว่าได้เห็น feedback นะครับคอมเมนต์
ยิ้มแก้มแตกเลยไหมคะ
ก็ดีใจดีใจมากเลยนะครับผมเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีแบบละครในช่วงโควิดที่ผ่านมาเราก็พักกันแบบเยอะมากแล้วก็มาเนี้ยแล้วก็มีคนแบบเฮ้ยชื่นชอบตัวละครไอ่ด้วยแล้วก็
อืม
อืม
ชื่นชอบกะหลัดรักอะไรเงี้ยครับพี่กะหลัดก็ คือตอนแรกก็มีความกังวลแหละว่ามันจะเข้ากันได้ไหมแต่ว่าพอคนดูแล้วคนชอบเงี้ยมันก็เลย
ค่ะ
เรียกว่าหายเหนื่อยในการทำงานครับ
จริงๆก็ตอนนั้นก็สองจิตสองใจว่าควรจะอินไหมหรือควรจะมองว่าต่างกันเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่คือตอนแรกก็มีความกังวลด้วยแหละครับ
อืม
แต่ว่าตัวผมอะไม่ค่อยกังวลมากเท่าไหร่นักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่ว่า แต่พอออกมาแล้วคนชอบมันก็เลยแบบ ดีใจ
คือเห็นหลายฉากที่ดูเหมือนจะนอกบท
จริงๆก็นอกเกือบหมดนะครับ ขอโทษครับ จริง
เออยังไงบ้างพี่แอ
อืม
มันก็ไม่ถึงนอก
นเขาเติมยังไงบ้าง
ผมว่ามันเป็น feel ที่อยากทำให้เรื่องราวมันดูค่อนข้าง real ระหว่างแบบ
อืม
คนที่มีอายุ กับเด็กอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้มันต้องแบบ improvise กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
คือนอกจากเคมีกับพี่แอนเราหลายคนก็แบบเหมาะเห็นความน่ารักของเจมส์กับน้องพัตเตอร์
อืมแต่ว่าน้องพัตเตอร์ในเรื่องเนี้ยคือน่ารักมากเลยนะ
อืม
พอออกมาแล้วก็คนก็แบบ มีมีมแบบไปแปะเสื้อเหมือนกันแบบเพื่อน
อืม
อืม
อนุบาลกันอะไรเงี้ยก็มีความน่ารักในตรงนั้นแล้วผมก็รู้สึกว่า
อืม
โอ้ ไปได้เรื่อยๆเหมือนกันนะ
อืม
ไปได้เรื่อยๆเหมือนกันในตัวละครไอ
เป็นไงคะเล่นเล่นกับน้องเป็นยังไงบ้าง
น้องเป็นคนที่เก่งมากครับชื่อจริงๆน้องก็ชื่อไฟโซนะครับคือน้องเป็นคนที่เก่งมากแล้วก็เป็นคน หัวไวอ่ะคือรู้แล้วก็แบบเห็นว่าต้องทำอะไรต้องทำอะไรแล้วก็
อืม อืม
ไม่ค่อยดื้อไม่ค่อยซนครับน่ารักน่ารัก
อืมกว่าจะเข้ากับขากันได้นี่ต้องแบบเหมือนแบบต้องเรียกว่าอะไรอะ
จูน
จูนกันหรือแบบต้องละลายพฤติกรรมกันยังไงอะ
ของผมไม่ต้องใช้เวลาเยอะเลยครับแค่แบบว่าคุยกันแป๊บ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 ก็เล่นกันเรียบร้อย
อืม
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 เล่นกันเรียบร้อย
หลายคนก็จิ้นหนักมาก
ใช่เพราะว่าเราก็มีแบบท่าทางอะไรอย่างเงี้ยที่ทำให้มันดูเป็นพี่น้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับน่ารักน่ารัก
กับ อื ม
หลายคนก็เลยตามล่าว่ายังมีเด็กฝึกงานอย่างนี้หลงเหลืออีกไหมคะ
เออทุกคนบอกว่าอยากได้เด็กฝึกงานแบบนี้
รู้สึกไงบ้าง
อ่าอืมน่าจะมีเหลือเยอะอยู่นะครับ ต้องลองไปตามหาดูต้องลองไปตามหาดู
อืม
ต้องลองไปตามหาดู
หลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ spoil หน่อย
ในกระดาษรักหลังจากนี้เดี๋ยวก็จะเริ่มแบบใกล้ชิดกันมากขึ้นก็ต้องลองดูว่าคือจะจบกันได้ยังไงจะลงเอยได้ยังไงเพราะว่าทั้งหมดที่ผ่านมาที่ทุกคนดูอะครับคือมันเหมือนกับว่า ตัวไอเนี่ยไปชอบแค่พี่กระหลัดคนเดียวซึ่งพี่กระหลัดเขาก็ยังมีแบบหน้าที่การงานอะไรที่มันดูแบบ ดูไม่น่าจะเข้ามาหากันได้ต้องลองดูว่าจะมีวิธีไหนที่มันจะแบบตีโค้งเข้ามาหากันได้จนแบบมันสบกันได้ยังไงนะครับ
อืม เหมือนเริ่มไฟกับพี่ดอมแล้วด้วยอะ
อืม
ใช่จริงๆผมก็เริ่มไฟกับแบบพี่ดอมเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วด้วย
อืมอ่ะ photobook อีกค่ะ
อ๋อครับ
ใกล้แล้ว
คุณก็บู
ครับผมก็ ผมมี physical album ครับเรียกว่าเป็น physical album นะครับ มันจะมีทั้งแบบ photobook ด้วย แล้วก็ CD ด้วยนะครับ คือเป็นต่อมาจากโปรเจกต์เจมส์จีซีมอลของผมเองนี่แหละครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าน่าจะทำเป็นของขวัญปีใหม่หรือว่าของที่ระลึกอะไรเงี้ยครับ ที่จะมอบให้กับแฟนๆด้วยแล้วก็จะได้นำเงินไปทำบุญร่วมกันด้วย
เห็นว่าแบบ
อ่ะอ่ะใครสนใจยัง ไงคะ
ครับ
ม้วนจบเลย
ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับผมก็สามารถ หาซื้อกันไปสั่ง
สั่ง pre-order
pre-order ได้นะครับ ใน Facebook ของผมเองเจมส์จิรายุ ตั้งศรีสุขลองไป search ดูหรือว่าดูใน IG ผมก็ได้ ผมก็แปะลิงก์แบบว่า
อืม
ใน story highlight story ไว้ครับ
มันจะเด็ดขนาดไหนมั้งคะใน
เห็นว่ามีความพิเศษคิดคอนเซปต์อะไรเอง
เนี่ย ความพิเศษอะไรขนาดไหน
คือ ตัวอย่างตัว photobook เนี่ยมันเป็น look ที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนแน่ๆ คือใช้แบบใช้5ตากล้องเลย
อืม
แล้วก็ใช้เสื้อผ้าแบบมากกว่า5แบรนด์ด้วยอะไรเงี้ยครับแบบ ก็มี look ที่
ไม่ใส่เสื้อผ้าก็มี
หลายๆคน ไม่ใส่เสื้อผ้าก็มีใช่
มี
ก็ลองไปดูครับ เพราะว่าโปรเจกต์นี้ตั้งใจมาทำมาให้เป็นเรื่องของการทำบุญจริงๆครับผม
อืมอ่ะ
อืม แล้ว
เฮ้ยเหนื่อยเอาไม่เอาหนังไหมไม่เอาหนัง
เดี๋ยวสิ
ไม่หลังละ
เอาเอาสิเอาสิ
อ๋อ
อ่ะถ้าถึงล่าสุดเลยค่ะทะเลภูเก็ตหวานมากเลย
ครับผม
ภูเก็ตภูเก็ตหรือที่ไหน
ค่ะ ภูเก็ต
เป็นอันดามันใต้แล้วกันนะครับอันดามันใต้ ไปดำน้ำครับ
เป็นยังไงคะทริปนี้คือแบบเป็นชาวคณะกันเยอะมาเยอะมากมาย
ก็ จริงๆไปแก๊งประมาณนี้ครับ อยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม
หมายถึงว่าก็ทำงานเสร็จแล้วก็ plan แต่ว่าคือทริปเนี้ยมันถูกเลื่อนมาไกลแค่นั้นเองครับ
กี่ปีข้ามปีมา
จำไม่ได้ว่าตอนนั้นมันเริ่มแต่เมื่อไหร่ประมาณแบบช่วงโควิดแรกๆนี่แหละครับใช่แล้วก็
ค่ะ
อืม
มาเที่ยวกันทริปนี้ครับ
ฟินไหมคะ
มาถึงทะเลไทย
หมายถึงได้ดำน้ำฟินไหม
ได้ไปดำน้ำอะค่ะ
อ๋อ
อะไรวะ
จริงๆคือพอเปิดโควิดกันมาเนี่ยก็ทำงานแต่ว่าพอได้ไปพักบ้างผมว่ามันก็เป็นการแบบชาร์จแบตตัวเอง
อืม
อืม
ไปกันหลายคนแต่คนโฟกัสเนาะ
ครับ
รู้สึกไงบ้างคะ
ก็โอเคนะครับก็โอเคผมคือผมมาผมไม่ได้มีแบบปัญหาอะไรขนาดนั้นครับ
อืมอ่ะคนโฟกัสที่รูปที่มีโอบไหล่
อืม แตะอะไร
อ๋อแต่แท้งครับผม ครับ
ใช้ออกซิเจน
แท้งออกซิเจน
เออ
เออ
ใช่ครับ
มีกันบ้างหลายคนโฟกัส
อ่า ครับ ก็
ตามนั้นนะ
ตามนั้นครับโฟกัสครับ
เออ
ไม่กดดันใช่ไหมแบบว่าเหมือน
เหมือนไม่ค่อยได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนเลยพูดถึงรูปนี้
moment อย่าง
อ๋อ
เยอะเออ
นี้ไม่ค่อยได้เห็น
เออใช่แต่ว่าจริงๆก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับใช่
อืม ถ่ายไว้เยอะไหมคะ
ถ่ายไว้เยอะไหมครับ ก็มี ก็ถ่ายไว้นะครับก็ถ่ายไว้ ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากมายขนาดนั้นแต่ว่าก็มีถ่ายไว้ครับ
อ่ะจริงรู้สึกที่คนแซวว่าแบบทะเลภูเก็ตหวานคำนี้
อืม
คู่อื่น
ผู้อื่น
หวาน
หวานกว่าผมครับ <laughs> ขอโทษทีครับ คืออย่างของผมมันคงไม่ค่อยได้มีประเด็นอะไรหรอกแต่ว่าคืออันนี้มันอาจจะไม่ได้แบบ
ไม่เห็นบ่อย
คุ้นชินสักเท่าไหร่รักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคู่อื่นๆนะคือหวานกับผมแน่นอนใช่ครับ
อืม
เหมือนเราจะมีโอกาสได้เห็นรูปคู่เจมส์แบบว่าเจมส์เป็นคนลงเองบ้างไหมคะ
ก็ผมว่า สักอีกหน่อยก็คงจะมีแหละครับ
อืม
คิดว่า
พี่น่าได้เห็นกัน
เอ้ย เดี๋ยวต้องรอดูจังหวะและโอกาสที่มัน
วาระโอกาส
เออ
แบบสมควรสมเหตุสมผลอะไรเงี้ยครับ
อืมอ่ะแต่ตอนนี้ภาพยนตร์ค่ะ
อืม
ภาพยนตร์ครับอโยธยามหาละลวยครับผมก็จะเข้าในวันที่2ธันวาคมนี้นะครับผมก็เป็นหนังรักสายมูที่เป็นภาพยนตร์ที่ผมคิดว่า เป็นพีเรียดที่แปลกแหละเป็นพีเรียดที่แปลกเพราะว่าเขาจะเล่าเรื่องในมุมมองของวัยรุ่นความรักในวัยรุ่นในสมัยอยุธยานะ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเข้ามาดูภาพยนตร์เรื่องนี้น่าจะมี รอยยิ้มกลับบ้านมีความน่ารักกลับบ้านแน่นอนครับผม
ขอย้อนกลับไปแก๊ง
เจมส์ยังนิดนึงค่ะถึง
ครับผม 5 4 3
คนดีนิดนึงเขาบอกเหมือนเขาแซวประมาณว่าเหมือนแก๊งคนดีตอนนี้เหลือแค่พี่เกดที่โสด
แก๊งคนดีเหลือแค่เกรซที่โสดเกรซโสดจริงไหมคะ อยากรู้
ผมว่าเรื่องนี้อาจจะต้องไปถามพี่เกณฑ์ครับพี่เกณฑ์
เอาอ่ะถ้าแสดงว่าโสดก็ต้องบอกได้ว่าโสด
ก็น่าจะโสดแหละมั้งครับ
โอ้ก็น่าจะโสด
ก็น่าจะ
ในทริปนี้มีใครไปกับพี่เกดไหมคะ
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อ
เออ
พอดีไม่สนิทกับพี่เกณฑ์มากเท่าไหร่นะ
เหมือนเห็นข่าวที่เขาแซวไหมบอกว่าเปิดเป็นคนที่น่าสงสารในแก๊งที่แบบว่า
อืมหลายคนแบบสงสารเกรซอะไรอย่างเงี้ย
คนอื่นเขามีคู่หมดอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าไม่ต้องไปสงสารเขาหรอกครับ ใช่
ยังไงอะขยายความหน่อย
<laughs> ไม่มีอะไรก็แซวๆกันเล่นเลยครับเขาก็ ชอบอยู่ในสถานะพี่ชายที่แสนดีของเขาไป
อ๋อ
อ่า
หมายถึงว่ากับน้องๆแบบอย่างผมอย่างอะไรเงี้ย
อ๋
เออ
อุ้ยขอโทษครับช่องสาม
อ อ่ายืนยันนะว่ายังโสดอยู่
ใช่ผมว่าก็ยังโสดแหละแต่ว่าต้องไปถามเจ้าตัวเองแหละครับหมายถึงว่ายืนยันคำตอบนะครับยืนยันคำตอบ
อ่า
อืม โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมอยู่นี่ครับ ครับ
เจมองกล้องไปทั่วๆนะ
อ่ะแล้วมองเรามองทั่วๆมองอันนี้ด้วยครับครับผมหนึ่งสองสามครับอีกทีหนึ่งครับผมหนึ่งสองสามครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บางกันครับ
เจมเธอฝั่งนี้ด้วย มันเห็นนี่มันเห็นนี่สิ โอเคตอนนี้นะหนึ่งสองอีกรูปหนึ่ง